ทำไงครับ
มาตัดผม
ทรงตำรวจเนาะ
เออ
ทรงตำรวจครับเอาทรงตำรวจครับเอาเอาให้สั้นหน่อยครับเอาทรงตำรวจทหารนะครับนี่ครับ
อะไรก็ได้ ให้มันสั้นหน่อย
นี่คือช่างอ้อนนะครับนี่ ช่างอ้วนแกก็มาตัดผมกับช่างอ้อน
เออ
ดูนะครับนี่นี่โอ้อย่างนี้เลยคุณวันชัยช่วยเอาลงให้ด้วยนะเนาะ
<laughs> อ่า
ครับ ขอบคุณครับชาวเน็ตช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เออนี่ เอาแว่นมาตรงนี้เนาะ
ครับผม
อืม
ได้เลยครับ นี่
มัน
ผมจะมาตัดคนนี้ชื่อช่างอ้วนตั้งประเสริฐ
มันจะดีไหมวะ
ดีครับ
ทรงทหารนะดีไหมสั้นเลยนะ
มันแล้วแต่แล้วแต่จะเอาว่ายังไงสั่งมาเลยเอาให้นัดมั่นใจ
เอาคือเนี่ย ไอ้ สั้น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 แล้วก็ตรงกลางนี่ก็สั้นพอสมควรนะ
เออไม่แต่มันไม่ใช่ทหารเนาะเป็นเป็นตำรวจชั้นในสัญญาบัตรเนาะ
เออ เออ
ครับเอาช่างอ้อนตัดให้ครับดูนะครับวิธีตัดของช่างอ้อนครับคลุมผ้าปุ๊บปั๊บเรียบร้อย ดูนะครับวิธีตัดเขาสั่งตามเขาสั่งเลยครับ เขาสั่งมาว่า ให้ตัดตาม ตามที่เขาต้องการ ดูช่างอ้อนจับปัตเตอร์เลียนปั๊บ ช่างอันช่างอ้อนก็สวม สวมฟันเบอร์สอง
โอเค
ปึ๊บนี่ดูนะดูช่างอ้อนตัดนะปึ๊บ พอสวมฟันเบอร์สองเสร็จ ปึ๊บ ช่างอ้อนก็ใช้หวีใหญ่ ดูวิธีตัดของช่างอ้อนครับปื๊ด นี่ เริ่มตรงกลางก่อน
เอาอย่างนั้นเนี่ย
ปึ๊บ ครับ เราจะตัดเป็นทรงเขาเรียกว่าทหารชั้นสัญญาบัตร เราจะเริ่มจากตรงกลางก่อนอย่างนี้ เป็นวิธีตัดของช่างอ้อนนะครับซึ่งคนอื่นจะเลียนแบบก็ได้ นี่ดูเขาเรียกทหารสัญญาบัตร
สุดยอด
ครับนี่เขาจะเอาข้างบนนี่ให้ให้เป็นฉากก่อนเหมือนลานบินน่ะ ทรงคล้ายๆกัน American Love ลานบินลองทรงอเมริกันเนี่ยพวกเดียวกันทั้งหมดเลย เราจะเริ่มตัดข้างบนก่อนอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บเอาให้ถูกใจของ ของช่างอ้วนช่างอ้วนตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับธุรกิจโฆษณาได้นะครับ
เปิดแผงพระ
เปิดบอกบอกเบอร์โทร
ไม่มีเบอร์โทร
โทรไลน์บอกเขา
โทรศัพท์พัง
เอออย่างนั้นมันก็ขายไม่ได้ดิ
<laughs>
มันก็ติดต่อตลาดไม่ได้
ติดต่อไม่ได้
ทางเน็ตทางไลน์ให้งูดินประมูลสีเราคุยกับมันเลย งูดินประมูลสีช่วยส่งพระอรหันต์มาให้สักสององค์
ไม่มาสักห่อหนึ่ง
เออมาสักห่อหนึ่ง แล้วทำไงล่ะทีนี้การส่งมาจะต้องเสียค่าส่งให้มันไหม
เสียดิต้องเสียให้
เออบอกให้งูดินส่งมา จะเอาพระมาขายต่อให้
ใช่
วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ต้องการพระชนิดไหน
เพราะหลัก
บอกไป หนึ่งหลวงพ่อ สองหลวงพ่อ สามหลวงพ่อ สี่หลวงแม่นอนอยู่บ้านลัคนาเป็นคนดูเนาะ
ใช่
งูดินต้องห่วงพ่อแม่บ้างเนาะ
อ่า
<laughs> นี่ครับตัดทรงทรงนี้เขาเรียกว่าทรง ลานบินนะครับนี่ดูวิธีขึ้นลานบิน
อื ม
แล้วก็มาตั้งฉากตรงนี้ขึ้นตั้งฉากทางนี้ขึ้นมันก็จะเป็นลานบินแล้ว ดูวิธีตั้งฉากของช่างอ้อนนะครับฝั่งซ้าย เราก็เมื่อเราตัดฉากข้างบนได้แล้วเนี่ย เราก็มาตั้งเอาเบอร์สองนี่แหละครับมันมีองศาของมันอยู่ แล้วก็หวีขึ้นแล้วตั้งฉากอย่างนี้ แล้วมันก็จะเป็นทรงลานบินเขาเรียกว่าข้าราชการชั้นสัญญาบัตร นี่ปึ๊บ ปึ๊บ คือตั้งฉากเก้าสิบองศาไปร่วมกับด้านข้าง นี่ปึ๊บ ผมทำให้ดูอย่างชัดเลยนะครับชาวเน็ตครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นี่คือฉาก นี่คือฉาก เพราะฉะนั้นฉากสองฉากมาตั้งกัน ก็เป็นเพลงของใครนะ เส้นตรงเส้นหนึ่งมาประชิดรวมกันเท่ากับสองมุมฉากกันนะครับอันเดียวกัน ถ้าเป็นช่างอ้อนก็ตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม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 ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมเขามันไฮโซผมมันโปโลเล่นแต่ไฮโลโปปั่นบ้านนอกคอกนาชีกทาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงนเอาเจนเล่นแจนพินแคนบ้านนาปราพระเจ้านะคลุกเคล้าโคลนตมโถมมาทับถมผมคนอีสานผมคนบ้านๆว่าสั้นจริงใจ ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ผมคนเลี้ยงควายผมคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดความรักมืดบอดเด็ดยอดผักกินหนี้สินพอตัวแม่คุณคงกลัวไม่ชัวเงินทองแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินธกส ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมมันเจ็บจี๊ดจี๊ดนะถ้าคุณตัดผมโลกใบมันกลมมาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิ่งถ้าคุณมาลา ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม มันเจ็บจี๊ดจี๊ดนะถ้าคุณตัดผมโลกใบกลมกลมมาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิ่งถ้าคุณมาลาตัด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 ผมครับตัดผมครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับ อันนี้เป็นวิถีของช่างอ้อน ตัดด้วยร้องเพลงด้วย ครับ ถ้าจะให้เข้าใจก็ ติดต่อสอบถามคุณงูดินประมูลศรีนั่นแหละครับ ว่าทำไมช่างอ้อนถึงตัดผมถอดเสื้อ ถ้าใส่เสื้อเป็นของปลอม
ใช่
ถ้าถอดเสื้อเป็นของแท้
อันนี้แท้แน่นอน
ครับนี่แหละครับตัวจริงครับแล้วคุยกับงูดินดีครับตอนนี้ คุยไป ผมเป็นอาของช่างงูดินเนาะว่าเนาะ
ใช่
คุณลุงอ้วนชื่อจริงชื่ออ้วนตั้งประเสริฐเนาะ
อืม
หรือสิริการสร้างประเสริฐ อย่างนี้ก็ได้ คุณอาหลองเนี่ยคืออาหลองตั้งประเสริฐเป็นอาของช่างอ้อนเป็นอาของงูดินเนาะ แม่นหมดเลยครับ นี่ช่างอ้อนก็ตัดให้ดูอย่างนี้นะครับ ให้ให้ชาวเน็ตได้ดูชัดๆเลยครับ ว่าเป็นทรงลานบินอเมริกัน คือ คือ คือพระที่สมเด็จชอบที่สุดก็คือพระสมเด็จรัชพุทธาจารย์โตเนาะ
ใช่
แล้วก็รองลงมาก็คือหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมรุ่นใบเสมาหรือหลวงปู่ทิมรุ่นน้ำเต้า
อืม
อย่างนี้ก็พอได้อยู่งูดินพอมีอยู่เนาะ ส่งมาให้บ้างอันที่เป็นทองเหลืองทองแดงอ่ะเนาะ
ใช่
เป็นเหรียญทองอ่ะ งูดินส่งมาให้บ้างก็ได้นะไม่ต้องไปเสียดายหรอกพระนะเนาะ
เอาไว้ให้อาขาย
เออต้องบอกอย่างนั้นคุยไป เดี๋ยวมันก็ส่งมาให้หรอกงูดินใจดีเป็นคนใจดี
เดี๋ยวอาจ่ายค่าส่งเอง
อ่าบอกไปส่งมาบ้านเลขที่นี้แหละช่างอ้อนนี่เนาะช่างอ้อนจะได้ขยักไว้เนาะ
<laughs>
<laughs> ช่างอ้อนชอบว่างั้นเนาะ นี่ครับ ให้ดูข้างหน้าข้างหลังอย่างนี้ ให้ดูด้านข้างอย่างนี้ แล้วผมจะตัดด้านข้างให้ดู ว่า ตรงลานบินหลังจากเราขึ้นได้ฉากแล้วเราก็ทำอย่างนี้ ปรับฟันลงสามจิก แล้วก็ลากขึ้นอย่างนี้ ปึ๊บ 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 ลากขึ้นอย่างนี้ แล้วก็เอาหวีรอง หวีรองอย่างนี้ฟันปรับฟันได้ที่ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่แหละครับคือช่างอ้อนก็ตั้งใจตัดอย่างนี้แหละ ถ้าใครว่าไม่ดีจะดุจะด่ายังไงก็นิยมว่ามา เขาก็สอนวิธีตัดแบบง่ายๆ
ยอมรับคำติ
ครับ แล้วก็ยอมรับสมาชิกที่เป็นช่างตัดผมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ใช่
ถ้าคนไหนกดไลค์กดแชร์ให้จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เพื่อให้กำลังใจคนทำวิดีโอเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันทำยากจริงๆแหละตั้งถ่ายทำยาก หาคนถ่ายก็ไม่ได้กล้องก็ไม่ดี
ช่วย ช่วยช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ ช่างอ้อนก็สอนวิธีตัดทรงลานบินอเมริกันง่ายๆนี่ครับ ด้านหลังก็ตัดให้ดูอย่างนี้ เอาหวีรองปึ๊บขึ้นมารับกับด้านบน ปึ๊บ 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 ทำให้มันเป็นนวลกลมกลืน ขาวนวลดำกลมกลืนให้ได้ พอเราตั้งฉากโครงสร้างมันได้แล้ว ด้านหลังก็เหลือแต่ขาวนวลดำกลมกลืน ซึ่งหัวคนเรามันไม่เหมือนกันหรอก เราจะตัดเหมือนไม่เหมือนแต่ให้มันออกแบบมาเหมือนใกล้เคียงนิดๆ จะให้มันเป๊ะเหมือนอย่างในภาพในรูปก็เขาถ่ายภาพเอาอันสวยมาให้เราดู แต่วิธีตัดในงานมันจะสอนเราในหน้างานของเราเอง เก่งไม่เก่งอยู่ที่การกระทำฝึกทำขยันทำอดทนทำ สวยไม่สวยอยู่ที่แขกมานั่งแล้วก็ตัดให้เขาแล้วเขาก็ชมว่าสวย หรือเขาติเราบ้างเราก็ฟังว่าตรงนี้เราทำไม่ดีนะตรงนั้นทำไม่ดีนะ อันนั้นเป็นช่างที่ดี ถ้าช่างที่เลวนะเขาติยังไงมาก็ด่าอย่างเดียว ไม่ยอมรับความเป็นจริงของตัวเองแก้ไขคนดีแก้ไขคนจังไรแก้ตัวช่างก็เหมือนกัน ถ้าจะเป็นคนช่างไม่ดีจะแก้ตัวเองตลอด ทำไม่ดีก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองทำไม่ดีจะแก้ตัวตลอด นั่นแหละคือเขาเรียกว่าคนจังไรแก้ตัวคนชั่วทำลายคือหมายความว่า มีอะไรก็คว้างก็เปี้ยงก็เหวี่ยงก็โยนไป เครื่องมือไม่ดีบ้างอะไรบ้างอย่างนี้เขาเรียกช่างที่ไม่ดี โยนเครื่องมือต่อหน้าแขก พูดเสียงดังคำว่าไม่ไพเราะต่อหน้าแขกอย่างนี้ ก็ไม่ดีเป็นช่างที่ไม่ดี กับแขกเนี่ยเราถือว่าเป็นเป็นพระเจ้าเลย เป็นลูกค้าเรา เขาจะดุจะด่าไงก็ต้องครับขอบคุณครับอย่างเดียว ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูมันจะมีขาประจำเยอะเลย ถ้าทำแบบอาจารย์กันงาบอกเนี่ย จะมีขาประจำเยอะ แต่ถ้าตัดไปด่าไปบ่นไป ถามไปว่าจะเอาทรงนั้นจะเอาทรงนี้มันไม่มั่นใจแล้วมันก็ตัดไปก็แก้ไปอย่างนั้นเขาเรียกว่าช่างไม่มั่นใจ ซึ่ง จะเอาให้ดีกว่านั้นก็ได้แต่ซึ่งทำมันทำยากก็เลยแก้ตัวไปว่าเอาแบบนี้แหละ เอาอย่างนี้แหละอย่างนั้นอ่ะคือเลยก็เรียกว่าช่างที่แก้ตัวไม่ดี ต้องทำให้ดีจนได้ นั่นแหละครับคือที่มาของช่างที่ดีกับช่างที่ไม่ดี ช่างตัดผมนี่เขาสงวนลิขสิทธิ์ไว้ให้ ไว้ให้เฉพาะคนไทยเท่านั้น คนต่างชาติเขาไม่ให้ตัดเพราะเขาไม่มั่นใจว่าเครื่องมืออุปกรณ์มันมีแต่อาวุธ ช่างตัดผมนี่มีกรรไกรก็แหลมมีดโกนก็คม อันตรายเกิดได้ทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นเขาถึงสงวนลิขสิทธิ์ไว้ให้คนไทยตัดให้คนไทยด้วยกันเขาจะไม่ฆ่าชาติเดียวกัน นั่นแหละครับที่เป็นวิชาอาชีพที่สงวนที่สุด เนี่ยดูวิธีตัดของช่างออนครับ ตัดจนเสร็จเลยนี่ให้ดูฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่ อันนี้เขาเรียกว่าลานบิน American Love หรือว่าลานบินธรรมดาหวีรองสั้นหวีรองยาวเนี่ยพวกนี้พวกทรงเดียวกัน ดิ้นเอาว่ามันจะไปขนาดไหน จริงๆก็ปรับฟันลงสองกิกสามกิกกันก็ตัดได้เลย ครับ ทีนี้เราก็ดูฉากว่าตรงไหนไม่ดี อย่างนี้เราก็ดูอย่างนี้ มองฉากว่าซ้ายขวาหน้าหลัง แล้วเราก็มาตัดอย่างนี้ให้มันได้ฉากของมัน แต่อาจารย์ให้ guideline คืออาจารย์อ้อนเนี่ย ว่าด้านบนนี่จะต้องขึ้นก่อนเพราะ เพราะการหาฉากของมุมเนี่ย นี่สมมติว่าเราจะเอาตรงนี้ขึ้นไปก็ให้มันได้ฉากชน ฉากชนถ้าสมมติด้านหลังนี่ก็ ดันตรงนี้ไปก็ให้มันได้ฉากพอดี ให้ได้ฉากพอดีให้ได้ฉากพอดีฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ย นี่แหละครับเขาเรียกว่าลานบิน American Love ชื่อทรง ไม่ต้องถามหลายครั้งคือลานบินนี่ก็จะต้อง คำว่าลานบินก็คือด้านบนนี่จะต้องเสมอกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้าเราไม่ตัดข้างบนก่อน guideline เราจะทำไม่ได้เพราะหัวคนเรามันจะเป็นรูป โค้งอย่างนี้เราไม่หา guideline ก่อนมันจะทำไม่ได้ ครับอันนี้ก็ถือว่า เกือบจะเสร็จแล้วผมจะย้ำให้ดูนิดนึงเพื่อที่จะให้เรานี่มั่นใจนะครับดู ดูความมั่นใจนะครับ ปึ๊บ อย่างตรงไหนไม่ดีนี่เราจะมาเก็บซ้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้ผมทำรีบถ่ายทำ อย่างตรงนี้ไม่ดีตรงนี้ไม่ดีผมก็จะมาเก็บ ด้านบนนี้ได้ฉากแล้ว แล้วก็มาดูด้านหลังนี่ ตรงไหนไม่ดีผมก็จะมาเก็บซ้ำให้อีกครั้งหนึ่ง เช่นว่าตรงนี้มีขาวดำกลมกลืนแล้วก็เอาหวีรอง เช่นว่าตรงนี้ตรงนี้เราจะต้องมากันเหลี่ยมกันโค้งกันฉาก เช่นว่าตรงนี้มันไม่ดี อันนี้ผมทำเพื่ออธิบายให้รู้ว่าไอ้ส่วนไม่ดีกับส่วนดีมันต่างกันเราจะต้องมาเก็บขาวนวลกลมกลืนให้ได้ นี่ คือลานบินเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ดูหูนี่เราก็จะให้อยู่ประมาณสองเซนตรงนี้ด้านบนนี่ก็ให้ฉากอย่างนี้ซึ่งคนหน้าตาอย่างนี้นี่ ให้ดูชัดๆข้างหน้าเลยครับ คนหัวแหลมหัวเนี่ยมันก็เริ่มเข้าทรงแล้วเขาเรียกว่าลานบินอเมริกันลานบินหวีเป๋นี่ นี่แหละครับคือ guideline ฝากอะไรถึงวันชัยไหมครับ
ไม่ฝากแล้วขอให้กดใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ